เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อไปข้อที่สิบนะครับ ถ้า a มีค่าไม่เท่ากับศูนย์และ hk เป็นจุดยอดของพาราโบลา y เท่ากับ ax กำลังสองบวก สอง a ลบ หนึ่ง x บวก a แล้วข้อใดต่อไปนี้ไม่เป็นจริงนะครับ ช้อย A บอกว่า สอง h บวก k เท่ากับติดลบหนึ่ง B boy บอกว่า h บวก สอง k เท่ากับหนึ่ง C cat นะครับ h กำลังสองมีค่ามากกว่าลบ สอง h ลบหนึ่ง D dog k กำลังสองมีค่ามากกว่า สอง k ลบหนึ่งวันนี้นะครับ ในโจทย์ข้อนี้นะครับก็คือ หลักการเนี่ยสำคัญก็คือในเรื่องของพาราโบลาเราต้องรู้จุดยอดนะครับ ในรูปสมการทั่วไปนะครับของพาราโบลาสมมุติว่าพี่มี y มีค่าเท่ากับ ax กำลังสองบวกอยู่กับ bx บวก c ตรงนี้เนี่ยเราต้องสามารถรู้ได้เลยนะครับว่าจุดยอดของพาราโบลามันคือเท่าไหร่ อ่ะ วิธีการทำนะครับ มีสองอย่างก็คือจำหรือว่า จริงๆแล้วเนี่ยคือเราเราต้องรู้ที่มาก่อนแล้วค่อยจำนะครับ จะไม่จำเลยเนี่ยมันก็เสียเวลา อ่ะเรามาดูที่มากันก่อนดีกว่า ที่มาของจุดยอดของพาราโบลามันมาอย่างนี้ครับ อันดับแรกเนี่ยสมมุติว่าพี่ดึง a ออกนะครับพี่ดึงออก a เอ่อพี่พี่ดึง a ออกแค่สองก้อนข้างหน้านะครับมันก็จะกลายเป็น x กำลังสองถูกถูกไหมครับ บวกอยู่กับ b ส่วน a คูณอยู่กับค่า x และ c พี่ก็เขียนไว้ข้างนอก พี่พยายามจะจัดรูปกำลังสองสมบูรณ์ครับโดยการมองก้อนนี้ให้กลายเป็นหน้านะครับหน้าคือ x หน้ากำลังสองบวกอยู่กับสองหน้าหน้าคือ x หลังหลังควรจะกลายเป็นอะไรครับให้กลายเป็น b ส่วน a คูณ x ก็กลายเป็นอะไรครับมีสองขึ้นมาข้างหน้าแล้วก็ให้กลายเป็น b ส่วน สอง เอ นะครับให้กลายเป็น b ส่วน สอง เอ เนาะนะครับ กลายเป็นหลัง บวกด้วยหลังกำลังสองนะครับก็บวกด้วยตัวเดิมคือไอ้เจ้า b ส่วนด้วย สอง เอ ทั้งหมดกำลังสองนะครับ แต่บวกบวกเข้าอย่างเดียวก็ไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่าค่าจริงๆแล้วมันไม่มีนะครับพี่ก็ต้องลบออกด้วยเจ้า b ส่วน สอง เอ ทั้งหมดยกกำลังสอง โอเคเนาะนะครับ ปิดไปข้างนอกมีบวก c ทีนี้ก้อนข้างหน้านะครับก้อนตรงนี้เนี่ยมันก็เข้าฟอร์มอะไรครับกำลังสองสมบูรณ์ถูกไหมครับกลายเป็น x บวกด้วย b ส่วน สอง เอ ทั้งหมดยกกำลังสอง เอาพี่พี่เอา a กระจายเข้ามานะครับก็กลายเป็นติดลบ a คูณอยู่กับ b ส่วนด้วย สอง เอ ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก c cat ข้างนอก ก้อนนี้นะครับกระจายออกมากลายเป็น b กำลังสองส่วนด้วย สี่ เอ กำลังสองซึ่ง a ก็ตัดกันทิ้งไปนะครับก็กลายเป็นเท่าไหร่เอ่ยกลายเป็นลบ b กำลังสองส่วนด้วย สี่ เอ นะครับมีบวก c cat ข้างนอก ซึ่ง c รวมกับก้อนนี้นะครับก็สามารถจัดรูปได้กลายเป็นอะไรเอ่ยกลายเป็น บวกด้วย สี่ เอ ซี ลบด้วย b กำลังสองส่วนด้วย สี่ เอ นะครับ แบบนี้เลยเนาะนะครับ ซึ่งหมายความว่าอะไรครับจุดนี้ หมายความว่าไอ้กราฟตัวนี้มันเป็นกราฟพาราโบลากราฟกำลังสองนะครับ ที่ สมมุตินะถ้าเกิดว่า a มีค่ามากกว่าศูนย์นะครับ a มีค่ามากกว่าศูนย์คือเป็นค่าบวกนะครับ ค่าก้อนนี้เนี่ยมันจะมากขึ้นเรื่อยๆถูกไหมนะครับและจะมีค่าน้อยที่สุดที่ค่าทั้งก้อนเนี่ยนะครับจะมีค่าน้อยที่สุดที่อะไรครับ เมื่อก้อนนี้เป็นศูนย์เมื่อ x บวกด้วย b ส่วน สอง เอ เนี่ยเท่ากับศูนย์นะครับ หรือ x มีค่ากับ ลบ b ส่วน สอง เอ นะครับ อ่ะพี่เขียนนี้ก่อน ถ้า a มีค่ามากกว่าศูนย์เนี่ยมันจะกลายเป็น กราฟพาราโบลาหงายนะครับกลายเป็นกราฟพาราโบลาหงายที่มีค่าต่ำสุดตรงนี้เนี่ยคือค่า x มีค่าเท่ากับติดลบ b ส่วน สอง เอ แล้วก็ค่า y นะครับแทน x ด้วยลบ b ส่วน สอง เอ เข้าไปก็กลายเป็น สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสองส่วน สี่ เอ ตรงนี้ก็คือจุดยอดของพาราโบลานะครับ ถ้าเกิดว่า a มากกว่าศูนย์ก็จะกลายเป็นพาราโบลาหงาย โอเคเนาะนะครับ ในทางกลับกันครับถ้าเกิด a มีค่าติดลบเนี่ยลองนึกภาพนะนะครับก้อนข้างหน้าก็จะกลายเป็นค่าติดลบสักค่าหนึ่ง ติดลบอะไรสักก้อนหนึ่งไม่รู้แหละแต่ค่ามันยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าค่ามันเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก้อนนี้มันก็ยิ่งลบลบมากขึ้นเรื่อยๆถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นที่ x มีค่าเท่ากับลบ b ส่วน สอง เอ ตรงนี้เนี่ยมันจะให้ค่าที่สูงที่สุดนะครับ ให้ค่าที่สูงที่สุดคือ ไอ้ก้อนนี้เป็นศูนย์นะครับสูงสุดละเพราะที่เหลือเป็นค่าติดลบหมดเลย ส่วนค่า y ยังคงเหมือนเดิมนะครับคือ สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสองส่วน สี่ เอ จริงจริงค่า x ก็เหมือนเดิมแหละนะครับเพียงแต่ว่าแค่เปลี่ยนแค่ จากหงายให้กลายเป็นพาราโบลาคว่ำแค่นั้นเอง โอเคเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถบอกได้เลยนะครับว่าจุดยอดเนี่ยสามารถเขียนได้ในรูปของ เอ่อลบ b ส่วน สอง เอ สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสองส่วน สี่ เอ นะครับ แบบนี้นั่นเอง จำได้เลยนะครับ กลับมาที่ตัวโจทย์ของเราครับเรามี y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย y เท่ากับสองเอ่อ y เท่ากับ a x กำลังสอง บวกด้วย สอง เอ ลบหนึ่งคูณอยู่กับค่า x บวกด้วย a ก้อนนี้นะครับ เราก็สามารถบอกได้เลยนะครับว่าจุดยอดหรือจุด เอช เค เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับลบ b ส่วน สอง เอ b คือ สอง เอ ลบหนึ่ง ลบ b ส่วน สอง เอ สอง เอ a ก็คือ a นะครับ ซี เอ ซี ซี เอ ซี ซี ก็คือ a นะครับลบ b กำลังสองคือ สอง เอ ลบหนึ่ง ส่วนด้วย สี่ เอ นะครับอันนี้คือจุดยอดของเรา โอเคเนาะนะครับ h คือตัวหน้านะครับ k คือตัวด้านหลัง อ่ะ เริ่มจาก h ก่อนเลยนะครับ h มีค่ากับติดลบ สอง เอ ลบหนึ่ง ส่วนด้วยค่าของ สอง เอ นะครับเอาลบกระจายเข้ามาก็ได้นะครับกลายเป็นติดลบ สอง เอ บวกด้วยหนึ่ง ส่วนด้วย สอง เอ นะครับ สอง เอ กระจายข้างในนะครับก็กลายเป็นลบหนึ่งบวกอยู่กับหนึ่งส่วน สอง เอ นี่คือค่าของ h ส่วน k ครับ k คืออะไรเอ่ย k ก็มีค่าเท่ากับ สี่ เอ กำลังสองนะครับลบอยู่กับ สอง เอ ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองก็กลายเป็น สี่ เอ กำลังสองหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังนะครับลบ สี่ เอ บวกด้วยหนึ่ง ส่วน สี่ เอ นะครับ สี่ เอ กำลังสองนะครับลบด้วย สี่ เอ กำลังสองข้างในนะครับก็ตัดกันทิ้งไปติดลบอย่าลืมกระจายเข้ามานะครับกลายเป็น สี่ เอ ลบด้วยหนึ่ง ส่วนด้วย สี่ เอ ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับกลายเป็น อ่ะกลายเป็นเท่าไหร่ครับกลายเป็นหนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วนด้วย สี่ เอ ถูกไหมครับแบบนี้เลยเนาะ โอเคยังตามทันกันอยู่ไหมครับ อ่ะพอได้ค่า h กับค่า k ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ติดในรูปของตัวแปร a ไม่เป็นไรนะครับเรากลับไปดูที่ช้อยของเราเนาะนะครับ โจทย์ถามว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่เป็นจริงนะครับอ่าเริ่มต้นกันดูที่ช้อย A เลยอ่ะพี่พี่เขียนตรงนี้ก่อนดีกว่า h มีค่าเท่ากับลบหนึ่งบวกด้วยหนึ่งส่วน สอง เอ นะครับและค่าของ k มีค่าเท่ากับหนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วน สี่ เอ ดูช้อย A ก่อนนะครับมันคือ สอง เอช บวกด้วย k สอง เอช บวก k ก็คืออะไรครับเจอ h ที่ไหนเปลี่ยนให้กลายเป็นลบหนึ่งบวกด้วยสองลบหนึ่งบวกด้วยหนึ่งส่วน สอง เอ นะครับ เจอค่า k ก็เปลี่ยนให้กลายเป็นอะไรครับเปลี่ยนให้กลายเป็น หนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วนด้วย สี่ เอ โอเคเนาะนะครับ ซึ่งสองกระจายเข้ามาครับกลายเป็นลบสอง แล้วก็มีบวกด้วยหนึ่งส่วน a ถูกไหมครับ ลบสองบวกหนึ่งก็กลายเป็นเท่าไหร่เอ่ยกลายเป็นลบหนึ่งนะครับบวกอยู่กับหนึ่งส่วน a แล้วก็ลบด้วยหนึ่งส่วน สี่ เอ ซึ่งยังไงก็มีค่าไม่เท่ากับลบหนึ่งถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย สามารถตอบได้เลยนะครับว่า choice A ตัวนี้แหละที่ไม่เป็นจริงนะครับตอบได้เลย ที่เรามาลองดู choice อื่นกันบ้างนะครับสองเอ่อ h บวก สอง เค นะครับ h คืออะไรเอ่ยเจอ h ที่ไหนเปลี่ยนให้กลายเป็นลบหนึ่งบวกด้วยหนึ่งส่วน สอง เอ นะครับ บวกอยู่กับค่าของสองเท่าคูณอยู่กับอะไรครับค่าของ k คือหนึ่งลบ หนึ่งส่วน สี่ เอ แบบนี้เนาะนะครับปึ๊บ สองกระจายเข้ามาครับกลายเป็นสองลบอยู่กับหนึ่งส่วน สอง เอ หนึ่งส่วน สอง เอ กับ สองคูณอยู่กับติดลบหนึ่งส่วน สี่ เอ ก็ตัดกันทิ้งไปนะครับเหลือแค่ค่าของที่คือ ลบหนึ่งบวกสองนะครับ ก็กลายเป็นค่าหนึ่ง จริงถูกไหมครับจริงเป๊ะเลย choice C cat ครับ h กำลังสองมีค่ามากกว่าติดลบ สอง h ลบหนึ่งนะครับ เราย้ายข้างมานิดนึงนะครับเราย้ายข้างมานิดนึงก็กลายเป็น h กำลังสองบวกกับ สอง h บวกหนึ่งมีค่ามากกว่าศูนย์ ซึ่งกรณีสามารถจากรูปกลายเป็น h บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองถูกไหมครับมีค่ามากกว่าศูนย์ ถามว่าจริงหรือเปล่า คือจริงๆแล้วเนี่ย อะไรก็ตามยกกำลังสองมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ถูกไหมครับแต่ก้อนนี้มันไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ เขาต้องการจะสื่อบอกว่า h เนี่ยมีค่าไม่เท่ากับลบหนึ่งจริงหรือเปล่านะครับ คือถ้า h เป็นลบหนึ่งเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้ถูกไหมนะครับ h ของเราคืออะไรนะ h ของเราคือ ลบหนึ่ง บวกอยู่กับหนึ่งส่วน สอง เอ ถูกไหมครับ จะมีค่าเท่ากับลบหนึ่งได้หรือเปล่าลองดูนะ ก็จะกลายเป็นว่าหนึ่งส่วน สอง เอ เท่ากับศูนย์ซึ่งเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับแสดงว่า h ของเราเนี่ยมีค่าไม่เท่ากับลบหนึ่งจริงนะครับ เพราะฉะนั้น h กำลังสองบวก สอง h บวกหนึ่งก็ต้องมีค่ามากกว่าศูนย์จริง h กำลังสองก็ต้องมีค่ามากกว่าลบ h ลบ สอง h ลบหนึ่งจริงนะครับ เพราะฉะนั้นข้อความ c cat ก็ถูกต้อง choice d ดอยครับ choice d dog นะครับไม่ใช่ d ดอย choice d dog นะครับบอกว่า k กำลังสองมีค่ามากกว่าเท่าไหร่ครับมากกว่า สอง เค ลบหนึ่ง คล้ายๆกันเลยนะครับก็กลายเป็น k กำลังสองลบ สอง เค บวกหนึ่งมีค่ามากกว่าศูนย์หรือมันคืออะไรครับมันคือ k ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองมีค่ามากกว่าศูนย์จริงหรือเปล่านะครับไม่รู้ มันคือการถามว่า k เนี่ยเป็น เป็นหนึ่งได้หรือเปล่าหรือไม่ได้นะครับอะไรประมาณนี้ คือถ้าเกิดว่า k เป็นหนึ่งได้ข้อความนี้ก็เท็จถูกไหมครับเพราะว่า k เป็นหนึ่งได้ แต่ถ้าเกิดว่า k ไม่เท่ากับหนึ่ง เสมอนะครับข้อความนี้ก็ถูกต้อง k ของเราคืออะไรเอ่ย k ของเราคืออะไรนะหนึ่งลบด้วย หนึ่งส่วน สี่ เอ ถูกไหมครับ เนื่องจากก้อนนี้ไม่มีทางเป็นศูนย์ได้แน่ๆนะครับแปลว่า k ก็ต้องมีค่าไม่เท่ากับหนึ่งจริงนะครับ ข้อความ d dog ก็ถูกต้องนะครับข้อความ d dog ก็เลยถูกต้องไป เพราะนั้นจากโจทย์ตรงนี้นะครับคำตอบถูกต้องก็เลยตอบช้อย A เลยนะครับ สอง h บวก k นะครับไม่ใช่ลบหนึ่ง สรุปแนวคิดอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ก็คือเรามีพาราโบลาเนี่ยนะครับพาราโบลาใดๆเลยนะครับอยู่ในรูปทั่วไปนะครับ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะครับก้อนนี้เนี่ยเราต้องสามารถเขียนเราต้องสามารถหาจุดยอดของพาราโบลาได้นะครับ จากสมการเนี่ยเราสามารถจัดรูปสุดท้ายกลายเป็น a คูณอยู่กับ x บวกด้วย b ส่วน สอง เอ ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับบวกอยู่กับ สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสองส่วน สี่ เอ ซึ่งนะครับซึ่ง สามารถเขียนกราฟได้หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ถ้า a มีค่ามากกว่าศูนย์ก็จะกลายเป็นพาราโบลาหงายถ้า a มีค่าน้อยกว่าศูนย์ก็จะกลายเป็นพาราโบลาคว่ำ ก็เลยเป็นที่มาของสูตรที่เราท่องจำกันเนาะนะครับลบ b ส่วน สอง เอ สี่ เอ ซี ลบ b ส่วนสองส่วน สี่ เอ เนี่ยแหละจริงๆแล้วเราต้องเข้าใจที่มาด้วยนะครับหลายๆข้อเนี่ย ไม่ได้ออกแนวความจำเลยนะนะครับ แต่ว่าข้อนี้เราจำไปหน่อยก็ไม่เสียเปรียบเนาะนะครับจำหน่อยก็ดี มันเป็นค่าตัวที่ใช้บ่อยเห็นไหมครับจุดยอดพาราโบลาเนี่ยอยู่ในฟอร์มทั่วไปแบบนี้ปุ๊บสามารถจับได้เลยนะครับว่า h เท่ากับลบ b ส่วน สอง เอ k คือ สี่ เอ ซี ส่วน สี่ เอ ซี ลบ b สองส่วนด้วย สี่ เอ นะครับ จุดยอดก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่ครับกลายเป็น หนึ่งลบหนึ่งบวกอยู่กับหนึ่งส่วน สอง เอ นะครับค่าของ k ก็คือหนึ่งลบอยู่กับหนึ่งส่วน สี่ เอ ที่เหลือก็ไม่ยากนะครับแค่แทนค่าในโจทย์ดูว่าจริงหรือเปล่า สอง h บวก k ครับ สอง h บวก k ก็มีค่าเท่ากับสองคูณอยู่กับ h h คือลบหนึ่งบวกหนึ่งส่วน สอง เอ ค่า k คือหนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วน สี่ เอ ปรากฏว่าข้อนี้เนี่ยไม่ใช่ลบหนึ่งจริงนะครับตอบช้อย A เลย ส่วน b boy นะครับก็ทำคล้ายๆกันคำตอบถูกต้องนะครับเป็นหนึ่ง ช้อยข้อ C ครับช้อยข้อ C กับ D dog นี่มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับ คือเขาถามว่า h บวกหนึ่งกำลังสองเนี่ยมีค่ามากกว่าศูนย์เสมอไหม k ลบหนึ่งกำลังสองเนี่ยมีค่ามากกว่าศูนย์เสมอหรือเปล่านะครับ คือต้องการจะบอกว่า h เนี่ยไม่เท่ากับหนึ่ง k ไม่เท่ากับหนึ่งเอ้ย h ไม่เท่ากับลบหนึ่งและ k ไม่เท่ากับหนึ่งจริงหรือเปล่านะครับซึ่งปรากฏว่าก็เป็นจริงเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ไม่ถูกต้องคำตอบที่ไม่ถูกต้องนะครับก็เลยตอบช้อย A เลยนะครับ สอง h บวก k ไม่เท่ากับหนึ่งไม่เท่ากับลบหนึ่งเสมอไปนะครับจริงๆคือไม่เท่ากับหนึ่งเลยนะครับ โอเคเนาะนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
อืม ง่วงก็พักก่อนได้นะคะ พร้อมเมื่อไหร่ก็ดูคลิปความรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา